สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ เส้นทางความสุขกับ GC นะครับโดยบริษัทนะครับ PTT Global Chemical จำกัดมหาชนครับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองที่นี่นะครับมีกลุ่มเกษตรอินทรีย์นะครับซึ่งมีชื่อว่ากลุ่มเกษตรอินทรีย์หอมมหาดชื่อหอมมหาดเนี่ยนะครับมาจากชื่อของเทือกเขาท่านผู้ชมอาจจะเห็นข้างหลังนู้นเห็นยอดเขาโผล่ขึ้นมานั่นคือเทือกเขามหาดบริษัท GC PTT Global Chemical จำกัดมหาชนเนี่ยนะครับได้รับอนุญาตจากทางราชการนะครับให้ดูแลนะครับเทือกเขาห้วยมหาดทั้งหมด เนื่องจากเทือกเขาแห่งนี้เนี่ยนะครับโดนบุกรุกโดนทำลายนะครับไปเยอะมากเหลือเกินทางบริษัท GC ก็ได้เข้ามาดูแลอนุรักษ์นะครับให้มีการอนุรักษ์ป่านะครับมีการพัฒนาแล้วก็มีการส่งเสริมให้คนกับป่าเนี่ยอยู่ด้วยกันได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับยังมีการส่งเสริมให้มีการนำเอาสมุนไพรแทนที่จะต้องขึ้นไปเก็บบนป่าเอาพันธุ์ของเขามาขยายพันธุ์ในพื้นที่ราบลงมาหรือไม่ต้องถึงที่ราบตรงนี้เป็นพื้นที่เชิงเขาห้วยมหาดนะครับเราจะเห็นว่าเดี๋ยวมีลำธารไหลผ่านลำธารนี้เป็นแหล่งน้ำมาจากต้นน้ำคือเขาห้วยมหาดมีน้ำไหลตลอดผ่านไปนะครับที่ตรงนี้นะครับพาท่านมาดูในสวนของกลุ่มเกษตรอินทรีย์หอมมหาดเนี่ยก็จะมีการปลูกทั้งเร่วหอมนะครับปลูกทั้งเร่วหอมนะครับแล้วก็ปลูกทั้งว่านสาวหลงนะครับนี่ ตอนนี้เนี่ยผมพาท่านผู้ชมเดินมาเนี่ยนะครับนี่ตรงนี้เนี่ยที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเป็นดงว่านสาวหลงนะครับ ดงว่านสาวหลงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับดูง่ายๆเลยนี่ลำต้นของเขาสีแดงลำต้นสีแดงเนี่ยนะครับเป็นว่านสาวหลงตัวผู้ดงนี้เป็นดงตัวผู้นะครับเพราะว่าก้านแดงทั้งนั้นพวกนี้คือว่านสาวหลงตัวผู้ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเดินข้ามสะพานไป สะพานนี้จะเป็นสะพานข้ามลำห้วยธรรมชาติที่จะนำน้ำเข้ามาสู่พื้นที่หนองอันนี้ซึ่งเป็นที่เก็บกักน้ำนะครับเอาไว้สำหรับทำเกษตรกรรมในฤดูร้อนก็ดึงน้ำขึ้นมาลดต้นไม้ได้ ตอนนี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมนะครับข้ามสะพานข้ามลำห้วยธรรมชาตินะครับจากเขาห้วยมหาดเนี่ยเราจะเห็นนะครับที่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็มีต้นว่านสาวหลงลำต้นเป็นสีเขียวหมดเลย อันนี้เป็นสาวหลงตัวเมียนะครับในด้านเมตตามหานิยมหรือตามคติทางไสยศาสตร์เนี่ยจะบอกว่าว่านสาวหลงตัวเมียเนี่ยมีสรรพคุณทางเมตตามหานิยมสูงกว่าว่านตัวผู้แต่ในเชิงความหอมสรรพคุณของความหอมนำไปการนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆเนี่ยเราพบว่านะครับว่านสาวหลงทั้งตัวผู้และก็ตัวเมียเนี่ยมีสรรพคุณในความหอมไม่แตกต่างกันนะครับพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นดงของ ว่านสาวหลงว่านสาวหลงเนี่ยนะครับเป็นพืช ในตระกูลขิงตระกูลข่านะครับแล้วก็ขึ้นงอกงามใต้ร่มไม้นะครับใต้ร่มไม้ใหญ่ชอบความชื้นลำไรลำไรนะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าภายใต้ความชื้นลำไรลำไรเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ ว่านสาวหลงเนี่ยงอกงามมากเหนือขึ้นมานะครับเราเดินขึ้นเขานี่อยู่เชิงเขาห้วยมหาดเมื่อเราเดินขึ้นเขาสูงขึ้นเนี่ย นะครับเราก็จะ เจอนะครับกับพื้นที่ที่เขาใช้ปลูก ต้นเร่วหอมนะครับมาเลย พื้นที่ในดงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับนี่ เป็นพื้นที่ในการปลูกต้น เร่วหอมนะครับเร่วหอมก็เป็นตระกูลเดียวกันนะครับตระกูลขิงตระกูลข่าตระกูลกวาน สรรพคุณก็ใช้ในการ โบราณ ใช้เป็นยาสรรพคุณของเร่วหอมเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการแก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมนะครับเราจะเห็นนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ใน ดงเร่วหอมเนี่ย แค่ขยำใบ เงี้ยนะฮะให้เขาแตกหัก น้ำมัน โอ้กลิ่นหอมระเหยของใบเนี่ยน้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในใบเนี่ย ฟุ้งออกมาเลยขนาดเราใส่แมสเนี่ยเรายังได้กลิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่นี่ก็ขุดเอา เง่าของเร่วหอมนะครับซึ่งอยู่บนเนินเขา แล้วก็ใต้ลงไปก็คือว่านสาวหลงเนี่ยนำไปแปรรูปนะครับเป็นผงเป็นอะไรต่างๆแล้วก็นำไปสกัดเป็นน้ำมันนะครับทั้งเร่วหอมทั้งว่านสาวหลงเนี่ยนะครับของกลุ่มนะครับเกษตรอินทรีย์หอมมหาดเนี่ย ได้ทำให้ ผลิตให้กับเครื่องสำอางลุฟล่าเครื่องสำอางลุฟล่าก็ได้รับ ความส่งเสริมนะครับได้รับการส่งเสริมจากบริษัท GC PTT Global Chemical จำกัดมหาชนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ที่บ้านหนองแฟบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบริษัท GC เนี่ยนะครับ PTT Global Chemical จำกัดมหาชนเนี่ยซึ่งดูแลพื้นที่ในเขตจังหวัดระยองเนี่ยก็พยายามนะครับให้มีการบูรณาการกันนะครับว่าถ้าหากเกษตรกรกลุ่มนี้ผลิตอันนั้นสามารถส่งไปเป็นวัตถุดิบให้กับ อีกกลุ่มเกษตรกรหนึ่งหรือกลุ่มสตรีอีกกลุ่มหนึ่งแต่ละกลุ่มจะมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันหมดนะครับและในที่สุดเนี่ย ตัวผลิตภัณฑ์หรือ end product ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์หรือ end product ที่มาจากวัตถุดิบทั้งหมดในพื้นที่ของจังหวัดระยอง ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างประโยชน์สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะครับเป็นอย่างยิ่งครับ เส้นทางความสุขกับ GC เป็นเส้นทางที่สร้างความสุขอย่างถาวร ให้กับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดระยอง เพราะเขาสามารถที่จะผลิตวัตถุดิบอย่างเงี้ยต่อไปได้เรื่อยๆและความต้องการของท้องตลาดก็ขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆนับวันก็ยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้นทุกที หากท่านผู้ใดต้องการวัตถุดิบ ที่เป็นสมุนไพรนะครับก็คือทั้งเร่วหอมนะครับทั้งว่านสาวหลงติดต่อมาได้เลยนะครับผมจะขึ้นหน้าจอเอาไว้เลยก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับบริษัท GC เส้นทางความสุขกับ GC และ PTT Global Chemical จำกัดมหาชนพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ